เตรียมรับพร พรแปลว่ารางวัล ไปทำอะไรมาดีๆแล้วนี่ จะได้รับรางวัล ตอบแทน ถึงไม่ได้อ้อนวอนขอ ก็ต้องมีสิ่งตอบแทน ตามหลักธรรมชาติ เหมือนเดินออกไปกลางฝน ย่อมจะต้องโดนน้ำฝน ถึงไงก็ต้องโดน เป็นธรรมชาติของน้ำ ของฝน ย่อมทำให้ภาชนะต่างๆทั้งหลาย ชุ่มฉ่ำ บุญก็เช่นกัน ทำไปแล้วนี่ <laughs> มันย่อมจะต้องได้รับ ผลบุญตอบแทน หลบไม่ได้หรอก <laughs> หลบไม่ได้ เป็นธรรมชาติ ถ้าไม่อยากได้บุญ ไม่อยากให้สิ่งที่ดีตอบแทน อย่าทำบุญ อย่าตักบาตร เพราะถ้าตักบาตรทำบุญแล้วนี่ ปฏิเสธบุญไม่ได้ อืม ใส่บาตรไปบอกขอสิ่งที่ดีจงอย่าบังเกิดแก่เราเลย ให้ขอพูดอย่างนั้น ก็ได้สิ่งที่ดีตอบแทน เออ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหลักของจักรวาล มันเป็นธรรมชาติที่มันจะตอบแทนกันเอง ไม่เกี่ยวกับการอ้อนวอนหรือไม่ได้อ้อนวอน คนชั่วอยากขึ้นสวรรค์ พระสวดกันลิ้นพระแทบไหม้ <laughs> ตกนรก เออไอ้คนนี้มันทำบาปไว้เยอะวะ ตายไปแล้วนี่ มันไม่มีบุญติดไปเลย สวดให้มันหลายๆคืน เอาพระมาสวดคืนละมากๆ เอาหลายๆแบบ สวดธรรมดาบ้าง สวดแบบร้องเพลงสังคหะบ้าง มันก็ตกนรก อุปมา ว่ามันฆ่าพ่อฆ่าแม่ รู้ว่าบาปหนักแน่เลยต้องสวดหลายคืน เพื่อจะให้มันไม่ตกนรกเนี่ยฮะ ช่วยไม่ได้หรอก ถึงบอกว่าพระสวดกันลิ้นแทบไหม้ สวดรัวสวดเร็วสวดหลายๆวันยังไงก็ตามแต่ ก็ตกนรก ไม่มีใครแช่งด้วย มีแต่ช่วย โอ้ยขออย่าให้มันลงนรกเลย ทุกคนขออย่าให้มันลงนรกเลยแต่เจ้าของก็ลงนรก นี่เป็นหลักของสัจธรรมนะที่ว่าสัจธรรม คือความจริง มันมีข้อยกเว้นในบางอย่างและต้องรับ กรรมเสมอในบางอย่างกรรมหนัก กรรมที่หนักนี่แก้ไขยาก อนันตริยกรรมก็เรียกกรรมหนัก แต่ถ้ากรรมน้อยนี่เออผลบุญผลแห่งความดี ชดใช้กันได้หมด ในปัจจุบันก่อนตายเลย เออหรือว่าทำเช้า สายหายเลย อืม เช่นไปพูดคำไม่สุภาพกับใครนึกขึ้นได้ตอนสายไปขอโทษ เธอ เราขอขมานะ ตอนนั้นเราปวดหัวอยู่ ยุ่งยุ่งเราเลยไม่ได้ทันได้คิดอะไร เออเราเป็นไมเกรน คุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ เผลอพูดไม่ดีกับเธอไปมันนึกได้ภายหลังเนี่ยฉันแย่จังเลยอ่ะ เออเป็นเป็นปวดขึ้นมาแล้วก็จะขาดสติ ขอโทษนะขอขมานะ อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเป็นเช่นนั้นจริงไม่ได้โกหก เออโทษใดๆของเธอไม่มี เอายาเอายาไปกินไหม ฉันเคยกินแล้วหาย ฉันเคยให้พ่อให้แม่กิน ชื่อนี้ชื่อนี้กินแล้วหายอ่ะเอาไปกิน นั่นแสดงว่า หมดกรรมต่อกันภายในสายๆนั่นเอง เป็นกรรมกันอยู่ไม่กี่ชั่วโมง เช่นนั้นเป็นตัวอย่างของกรรมเล็กน้อย แก้ได้เลยเห็นไหม ไม่ค้างคาใจแก้ได้เลยในปัจจุบันชาติ เนี่ย เพราะฉะนั้นที่เราทำ กุศลนี้ ก็เพื่อจะไปตามส่งเจ้าของ ส่งให้แก้ไขให้เจ้าของไม่ต้องไปรับทุกข์นานๆ อืม ให้พ้นจากทุกข์ที่เป็นอยู่ใกล้จะหมดก็หมดเลย เออสมมุติว่าถ้าเป็นเปรตนี่นะ ถ้าจะต้องตกถ้าจะต้องเป็นเปรตอยู่อีก เดือนนึง หรือว่าปีนึง โอ้คนนี้มาย่นระยะทางให้เรา ญาติเก่าฉัน อืมอดีตชาติเมื่อห้าชาติที่แล้ว เออ เคยเป็นลูกฉัน เคยเป็นภรรยาฉัน นะเออเขาทำบุญอุทิศมาให้ มีสิทธิ์ได้รับในฐานะเคยเป็นญาติเก่า พ้นเลย เนี่ย เพราะฉะนั้น คนใจบุญนี่เป็นขวัญใจของผีทั้งหลาย ของอมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่ชอบใจของเทวดา ทำไมเทวดาชอบใจเอา เขารู้ ว่าบุคคลเหล่านี้มนุษย์เหล่านี้เนี่ย เขาอยากให้ตายไวๆเหลือเกิน จะได้ไปอยู่กับพวกเขา จะได้ไปเสวยสุข ไม่อยากให้เห็นทนทุกข์อยู่ในอัตภาพของมนุษย์มันลำบาก เพราะฉะนั้นการตายนี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเสมอไปนะ เออ มีคนที่วิ่งเข้าใส่เหมือนกันนะตายเป็นตายถูกต้อง เออตายแล้วไปอยู่ปราสาทราชมนเทียนวิมานเรียกว่าวิมาเน ไปอยู่ในวิมานด้วยผลแห่งบุญแห่งความดีอันนั้นคือในกรณีของคนที่ทำจนมั่นใจ ตรวจบาปแล้วมีน้อยกับบุญ เออ มั่นใจตัวเองเลย บุคคลที่มั่นใจอย่างนี้จะเป็นพวกที่ไม่กลัวตาย อืม ในขณะจะตายหรือรู้ว่าใกล้จะตายจะเฉย จะนิ่งได้ อุเบกขาจะมาทันว่างั้นนะ ทุรนทุรายจะไม่มี อ่านี่คือบุญคุ้มครอง บุญคุ้มครองคุ้มครองแม้กระทั่ง จนหยดสุดท้ายอ่ะจนใกล้ตายตายเสร็จพาไปอีก กุศลผลบุญนำไป ราชรถมารับ ราชรถนี่เป็นคำเรียก ยานพาหนะใน ดาวดึงส์ ในเทวดาชั้นที่สองดาวดึงส์ราชรถมารับ คนหนึ่งละ ที่กล่าวไว้เป็นเรื่องเป็นราวเลยคือ นายอนาถปิณฑิกะเศรษฐี อืม เขาประพฤติ ให้ทาน จนกระทั่ง บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน อริยบุคคลชั้นต้น นำลูก นำลูกนำภรรยาเป็นอริยะหมดเลย เออ อันนี้พอวันแกจะตายขึ้นมานั่นแหละ มี ราชรถมารับ นะ มันมีราชรถมารับแกก็เห็นเองนั่นแหละด้วยตาเนื้อ เขามารับแล้วนะ พอมีข่าวนี้ไปโอ้ยคนฮือฮาโอ้ มันเป็นมีมีอีกมิติหนึ่งเป็นอย่างนี้หรือ เอาไม่นานนักมีอีกลายหนึ่ง เออเกิดขึ้นแถวแถวราชคฤห์มคธเนี่ย แคว้นติดติดกันเนี่ย ลายนี้ก็เหมือนกัน พอจะตายขึ้นมาลูกเอ้ย พ่ออยากฟังคำสวด ไปนิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดให้หน่อย มาสาธยายมนต์ให้ฟังหน่อย ตอนนั้นมันไม่มี YouTube ไม่มีวิทยุธรรมะ เปิดฟังเองไม่ได้ เลยอยากจะเห็น ผ้าเหลือง สมณะ ก็เลยให้ลูกไปนิมนต์ พอนิมนต์มาเสร็จปุ๊บ พระก็เริ่มสาธยายมนต์สวดกล่าวคำสุภาพทั้งหลายเป็นภาษาบาลี ปรากฏว่าเทวดาก็มา มาปรากฏอยู่ใน อารมณ์ในในอากาศ แก่เท่านั้นที่มองเห็น แก่เท่านั้นที่มองเห็น เห็นราชรถ บอกหกคันมารอรับ พระก็สาธยายไป แกก็พูด กับเทวดาในอากาศนั้นนะ รอก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวก่อน พระได้ยิน หยุดสวดเลย เอ๊ะ เศรษฐีนี่เพ้อไปแล้ว นิมนต์มาให้สวดพอสวดก็บอกหยุดก่อนรอก่อนพระก็เลยหยุด อืม พอหันไปทางพระเอ้าเห็นพระหยุด เตรียมกลับวัดกันแล้ว อ้าว ลูก ทำไมพระคุณเจ้า ยังไม่ทันสวดเลยจะกลับแล้ว ลูกร้องไห้เลยว่า พ่อ เข้าใจว่าพ่อเพ้อ พ่อ ก็เมื่อกี้พระท่านสวด พ่อบอกให้หยุดก่อนรอก่อน อืมท่านก็เข้าใจว่าพ่อ บอกให้ท่านหยุด อ่า ท่านเข้าใจว่าพ่อเพ้อ พระเองก็จะไปรู้ได้ก็ไม่รู้ก็นึกว่าเออเพ้อไปแล้วโอ้ ขาดสติไปแล้ว กลับวัดเลย เนี่ย พระก็ไม่รู้บอก เปล่าลูก พระไปแล้วนะไอ้นี่พระไปแล้ว พ่อไม่ได้บอกให้พระหยุดนู่น พ่อบอกเทวดา ไหนพ่อ ชี้ไปบนบนเพดานนั่นแหละในอากาศนิมิตตารมณ์ กรณีอย่างนี้เขาเรียกนิมิต ตารมณ์แปลว่าสิ่งที่มาปรากฏ เป็นเครื่องหมายนิมิตแปลว่าเครื่องหมาย อืม หรือจะเรียกอีกว่า จักขุเปิด ตาในเปิดเห็นกายทิพย์ อืมเพราะจิตตอนใกล้ตายไม่ได้ห่วงไม่ได้กังวลอะไร มันใสๆว่างๆ ก็เลยเปิดจักรวาลให้ดูเห็นเทวดา ถ้าทำชั่วนี่เปิดจักรวาลแล้วจะเห็นนรก เห็นนิรยบาลเห็นพยยม นะ อันนี้เขาเห็นนิมิตารมณ์ ฝ่ายบุญ เขาบอกนู้นหลวงพ่อให้บอกให้ราชรถนะหยุด หยุดก่อนให้พระสวดเสร็จก่อน ไม่เห็นมีเลยพ่อ นั่นมันหกคันนะลูกเทวดามีหกชั้น หนึ่งจตุมหาราชิกานังสองตาวติงสาสามยามาสี่ดุสิตาห้านิมมานรดีหก ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวา หกชั้น ต่างก็อยากได้ เพราะแกใจบุญ เออ โอกาสของแกคือ จะไปเป็น เทวโลก จะไปสู่เทวโลก จากมนุษย์โลก จะได้สู่เทวโลก ลูกไม่เห็นพ่อเห็นค้านกันอีก อ่ะงั้นพ่อบอกเอางี้เมื่อลูกไม่เห็น มีพวงมาลัยไหมลูก มีค่ะ ลูกไปขนขวายเอาพวงมาลัยมาเสร็จอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะโยนไปในอากาศ ลูกต้องการให้พ่อไปเกิดในเทวดาชั้นใด พ่อจะได้โยนพวงมาลัยไปคล้องที่ราชรถของเทพบุตรชั้นนั้น นะ บอกเอางั้นเอาชั้น ปรนิมมิตวสวัตตีแล้วกันชั้นหกนี่นะเออ แกก็โยนพวงมาลัยขึ้นไปในอากาศ ลูกก็เตรียมหลบแล้วมันต้องหล่นลงมาโดนเราแน่ พอโยนขึ้นไปปรากฏว่าพวงมาลัยไปค้างอยู่ในอากาศ โดยสภาพของคนตาเนื้อ แต่จริงๆที่มันค้างอยู่นะเป็นปลายราชรถงอนราชรถ ของเทพบุตรชั้นที่ปรารถนานั่นแหละ คล้องอยู่โอ้ ลูกเห็นก็เป็นอัศจรรย์นะเอาพ่อไม่เพ้อทั้งเงี้ย ร้องไห้ก็ดีใจก็ร้องไห้ เสียใจก็ร้องไห้ น้ำตาเป็นสัญลักษณ์ของปิติ โอ้ยพ่อเรามีบุญต่างหากนะ อืมพอไปค้างอยู่ ลูกพี่ล่ำพี่ไลลำพันพ่อก็สั่งเสีย เมื่อพ่อถึงแก่กาละแล้วอย่าตัดตระกูลนะลูกนะ สมณะพระชี จะลัทธิใดๆก็ตามผ่านเรือนของเราไม่เคยผิดหวัง เมื่อพ่อตายไป ก็อย่าให้อย่าตัดบุญ อย่าตัดตระกูล ทำสืบต่อไปนะลูก แล้วก็ ขาดใจไปเลยตาย ไปแล้วเนี่ยลีลาในการไปของคนมีบุญ ไปกับสติไปกับบุญ อืม นะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ของการทำดี จะได้รางวัลจะได้พร ตอบแทน ในที่สุด พาไปเกิดในกายที่มันไม่ทุกข์กายทิพย์ เทวดานะ ไม่ต้องอาบน้ำ ผิวละเอียดถึงได้สวย ไม่มีฝุ่นมีใครไปจับได้ เนียน มันเนียน อนุภาค ที่มาประกอบกันเป็นเซลล์ของร่างกายนะ ละเอียดกว่ามนุษย์ นับเท่าไม่ถ้วนว่างั้นเถอะ นะแล้วก็จะมีแสงสว่างที่มันออกจากตัวเองโดยอัตโนมัติ มันก็เลยผ่องอยู่ตลอดเวลา ผ่องอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องใช้สปอตไลท์ ช่วยมากนักอืมนะ เนี่ย ลักษณะของพวกกายทิพย์ อืม ก็เลย ลูกก็เลยหมดห่วง ประจักษ์ด้วยตนเองนะ อ่ะ เราก็รับพรสะสมความดีไป อืมตายไปจะเจอกับ เทพบุตรเทพธิดามารับ แต่ถ้าทำบาปตรงกันข้าม จะเจอกับนายนิรยาบาล เจอกับพญายม ทำหน้าที่แยกกัน สองพวกเนี่ย แต่ตายแล้วมีคนมารับแน่ มารับแน่ไม่ต้องคิดจะหลบหนีหรอกนะรู้ว่าทำชั่วเฮ้ย หลบดีๆหลีกดีๆหลบไปไหน ยังอยู่ในระบบของจักรวาลหลบไม่ได้แล้ว อืมให้หลบยังไงก็มา มาตามมาเจออืม งั้น อ่ะ รับพรเป็นภาษาบาลีเราก็อธิษฐานเป็นภาษาไทยนะปรารถนาใดๆยะถาวารีวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุปาเตภวัตปันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง